ครับสวัสดีครับผมช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับผม มาถ่ายเอาโบสถ์ให้เบิ่งครับโบสถ์ในวัดม่วงศรีครับ โบสถ์เพิ่นงามเด้พี่น้องครับผม รถเฮาได้มาจอดอยู่พี่นะครับรถบัสรถทัวร์ รถสาวน้อยเฮาเพราะว่าบ่มีบริเวณจอด สถานที่มันคับแคบก็ได้มาจอดอยู่ให้ จอดทั้ง4คันครับจอดทั้ง4คัน4บัสครับ เดี๋ยวพาไปย่างไปเบิ่งเวทีครับมัน แล้วส่ำใดล่ะ ร่มรื่นครับผม พอได้พักพอได้เซามีแรง สังกะสีมันอ้อมไปทางหน้าพู้นล่ะครับผมส่วนหมู่นี้ก็เป็นที่จอดรถ อันนี้รถฮอตดี้ รถทัวร์จอดอยู่นี่รถบัสหมอลำจอดอยู่นี่4คันครับผม เต็นท์นักแสดงก็สิล้นออกมาทางพี้ล่ะครับล้นออกมาทางข้างแหน่ ครับทางหลังพู้นมัน ครับก็ไปบ่ได้คือกันครับติดคือกันครับทางหลังพู้นก็ติดกุฏิติด ที่พัก พระคือกันครับผม นี่ครับ เต็นท์นักแสดงกับดาราศิลปินเราก็สิ อยู่ประมาณนี้ครับผม อันนี้ให้เบิ่ง บริเวณด้านหลังครับผม คอสตูมขนก็กำลัง เอาลงแล้วครับผม
เอาอะเดี๋ยวเก็บอยู่ให้มันนั่น มาเสียบคนของที่นี่ไปเสียบอยู่พุ่น เสียบแล้วจังเก็บ
มาได้เจ้าหนีไปผมก็ไปนำ สุเตียเลย
วัดม่วงศรีอยู่หลังมอครับ หลังมอมหาลัยขอนแก่น ผู้ใดอยู่ไกลก็มาเด้อครับมาเตียนวินอยู่ได้ครับแคบแห้งสถานที่แคบมาก สวัสดีครับลูก ครับ เต็นท์ศิลปิน มันเปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ รถลำโพง ถ่ายของเหลว ถ่ายของเหลว ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ถ่ายทั้งสองคันเลยบ่ เปลี่ยนทั้งสองคันเลยบ่
นะ
เปลี่ยนทั้งสองคันเลยบ่
ครับ
อืม
เอ้าไหลอีกอยู่ติ ฮะ ไหลอีกอยู่ติ
เออไอ้
นี่เหรอตาลด
อันเปลี่ยนอันนี้อีกสองเที่ยวก็เปลี่ยนพร้อมกับอันนั้นมุกเราใช้น้ำมันสังเคราะห์หมดแล้ว
อ๋อ
ไอ้อันนี้ก็ใช้สังเคราะห์ได้กันเนาะป่ะ
ได้ครับ
คือเพราะว่ามัน 5,000
แต่ปกติมันก็ต้อง common rail แหละครับ common rail บ่นี่
บ่
อ๋อธรรมดาบ่
ตัวนี้ธรรมดาฮอตบ่มีฮอตเทอร์โบ
อ๋อครับก็สังเคราะห์ก็ได้
จะเป็นสังเคราะห์ เบิดมันค่อยได้โดนนี่เนาะ
ครับ
คันพูดเกินกันเกินประมาณนี้
ตัว
มันเกินเนี่ยครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
โทรศัพท์กับพัง
ฮะ
โทรศัพท์พังครับ
เอ้าผมว่า
โทรมาเมื่อวานเลย
ปกติแต่ว่า มันไม่นะว่าคือบ่ปิดเกียร์
โทรมาเมื่อวานเอาไปซ้อมอยู่ของเก่าเลย
อันนี้มันซึ้งมันบ่ทาเก่าหรือมันบ่ตัดสีใส่ รถ
ครับพบแต้มเพิ่น เอาน้ำมันเครื่องมาถ่าย
น้ำมัน อันน้ำมันอันนั้น น้ำมันอันนั้นน่ะประมาณสัก6 ลิตรพอผม
ไอเครื่องหน่อยมั้งครับ
แม่น
เครื่องปิกอัพธรรมดาครับนี่
7 ลิตร7 ลิตร
7
6 7 ลิตรนี่มันที่เหลืออยู่เหลืออยู่7 ลิตรอยู่เนาะ12 ลิตรอะประมาณนั้น
ครับผมเต้นลูกสาวครับผม เต้นลูกสาวมื้อนี้เพิ่นได้สปอนเซอร์แต่งหน้าบ่จักล่ะอยู่ขอนแก่นเนาะ นี่ครับปัญหาก็คือตัวนี้ครับผมนี่ ต้นม่วงครับ อยู่ข้างเวทีพอดี แต่ว่าก็ยังไคก็ยังดีที่ว่ามันบ่ได้อยู่กลางเวทีครับ อยู่ข้างเวทีก็ถือว่าโอเค ครับ กลางเวทีไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ข้างเวทีนี่แหละต้นมะม่วงหนึ่งต้น ต้นมะม่วงหนึ่งต้น ก็อยากแคบแน่ล่ะพี่น้องเนี่ย นี่ขนาดผมย่างจากโบสถ์มาได้ครับนี่ จากโบสถ์มาจนสิมาถึงหน้าวัดนะครับผมนี่ถ่ายมาแต่โบสถ์ โบสถ์อยู่ด้านหลังพุ่นครับ โบสถ์อยู่ด้านหลังพุ่นไกลๆพุ่นครับ โบสถ์อยู่พุ่นครับผม ฝากแหน่เด้อครับฝากช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official นะครับผมผู้ติดตามยังบ่ทันพอหมื่น ครับผม เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะถ่ายไปให้พี่น้องได้เบิ่งอัปเดตสถานการณ์ไป ครับผม ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนติดตามก็เพิ่มขึ้นนะครับกำลังใจเจ้าของครับผม ให้กำลังใจเจ้าของ พ่อค้าแม่ขายก็เริ่มมาแล้วครับผม เยอะแยะแล้วครับผมน่ากินน่าอยาก ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการกด กระดิ่งแจ้งเตือนครับผม นี่ครับ ต้นไม้ก็จะบังทัศนียภาพแน่แหละครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมจากช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official สวัสดีครับ